อันนี้ให้ดูสมร ชาแนลนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรให้ดูนะคะ ไม่มีอาหารให้ดูนะคะ อันนี้ไปเที่ยวเชียงใหม่นะคะ ไปเที่ยวเชียงใหม่นะคะ อันนี้ อันนี้รู้สึกว่าสองปีที่แล้วนะคะ สองปีที่ผ่านมานะคะ อันนี้ไปเที่ยวมา เชียงใหม่จ้า สองปีที่ผ่านมานะคะนี่ จะเป็นอย่างนี้นะคะ สองปีที่แล้วนะคะ นี่ สมร ชาแนล สองปีที่ผ่านมานะคะ เชียงใหม่ค่ะ สองปีที่ผ่านมานะคะ อันนี้ก็อยู่เชียงใหม่นะคะ อันนี้อยู่ตรงน้ำตก เขาเรียกอะไร โป่งแยงนะคะ อำเภอโป่งแยงนะคะนี่ อยู่โป่งแยงนะคะ ทางขึ้น ทางขึ้นไปม่อนแจ่ม อันนี้อยู่ บ่อน้ำพุร้อนนะคะ สันกำแพง บ่อน้ำพุร้อนเชียงใหม่ สวยงามมาก เอาไข่ไปต้มนี่แป๊บเดียวสุกเลยนะคะนี่ เชียงใหม่นะคะ เชียงใหม่นะคะ อันนี้ก็อยู่เชียงใหม่นะคะ อันนี้ก็อยู่เชียงใหม่อยู่ หางดง ร้านกาแฟอยู่หางดงเชียงใหม่ ชื่อร้านอะไรจำไม่ได้ละ ไปหลายครั้งแล้วตรงนี้นี่ อันนี้ก็ น่าจะสามปีแล้วรูปนี้นะคะ สามปีแล้วนี่ ไม่ถึงสาม สองปีครึ่งเกือบจะสามปีแล้ว เนี่ย อันนี้อยู่พัทยา อยู่บนเขา อันนี้อยู่พัทยานะคะ อืม นี่อยู่พัทยา อันนี้นั่ง บี ที เอส มาจาก มาจากไหนเนาะลืม แต่มาลงที่ห้วยขวาง มาลงที่นี่ นั่ง บี ที เอส มาแล้วมาลงตรงนี้นะคะ เพราะว่าจะไป ลาดพร้าวก็เลยมาลงตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ สองปี กว่าเหมือนกันนะคะ สองปีกว่าแล้วนะคะอันนี้ อันนี้อยู่ร้านทำผมนะคะ อันนี้รู้สึกว่าจะสามปีแล้ว อันนี้สามปีกว่าได้ค่ะ อยู่ร้านเสริมสวยนะคะ อยู่ร้านเสริมสวยที่กรุงเทพนะคะ สามปีได้อันนี้ อันนี้อยู่บ้าน อันนี้ประมาณ อันนี้ประมาณสี่ปีแล้ว อันนี้สี่ปีได้แล้วค่ะ อันนี้ก็ ไปเที่ยวเชียงใหม่นะคะ อันนี้เชียงใหม่นะคะ อันนี้ก็ประมาณสองปีกว่า อันนี้ลูกสาวนะคะ อันนี้น่าจะสาม สามปีกว่าเหมือนกันนะคะ สี่ปี สามปี สี่ปี เกือบจะสี่ปีแล้ว อันนี้นะคะ อันนี้ก็สาม สามปีเกือบสี่ปีนะคะนี่ อยู่กรุงเทพ อันนี้อยู่กรุงเทพนะคะ อันนี้ก็อยู่กรุงเทพนะคะ อยู่ร้านเสริมสวยกรุงเทพ อันนี้ไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้ทาแป้งเลยนะคะนี่ หน้าสดนะคะ เพราะว่าไปเล่นน้ำข้างในเป็นชุดว่ายน้ำอยู่เลย เพราะว่าจะไปเล่นน้ำก็เลยไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้ทำอะไร ก็เลยใส่ชุดว่ายน้ำอยู่ข้างในนะคะนี่ อันนี้อยู่เชียงใหม่นะคะ เรือนไม้หกสิบเชียงใหม่นะคะ ใครเคยไปก็น่าจะรู้นะคะ เรือนไม้หกสิบเชียงใหม่นะคะ อันนี้ นี่เรือนไม้หกสิบนะคะ เพื่อนรุ่นลูกนะคะ อันนี้เพื่อนนะคะนี่ เพื่อนสมร ชาแนลนะคะ เพื่อนรุ่นลูกนะคะ สมร ชาแนลจะมีแต่เพื่อนรุ่นลูกนะคะ อันนี้ก็สมร ชาแนลนะคะ อันนี้ก็อยู่สองปีกว่าก็จะสามปีเหมือนกันเนี่ย รูป รูปอันนี้อันเดียวกัน เกือบสามปีแล้ว อยู่เรือนไม้หกสิบเชียงใหม่นะคะ อันนี้อยู่เซ็นทรัลเลียบด่วน กรุงเทพ อันนี้อยู่ถ้ำพญานาคศรีสะเกษนะคะ อันนี้ถ้ำพญานาคศรีสะเกษนะคะ นี่ ถ้ำพญานาคศรีสะเกษ อันนี้อยู่ร้านเสริมสวยตัวเองนะคะ อยู่ที่บ้านนะคะ อันนี้สองปีที่แล้วนะคะ สองปีที่แล้วนะคะนี่ อยู่บ้านตัวเอง ร้านเสริมสวยตัวเองนะคะ นี่สองปีที่แล้วนะคะ อันนี้ก็สองปีที่แล้วนะคะนี่ สองปีที่แล้ว อันนี้ก็อยู่กรุงเทพ อันนี้ก็อยู่กรุงเทพนะคะ อยู่ร้านทำเล็บ อันนี้ก็สองปีครึ่งเกือบสามปีแล้วอันนี้ นานมาก อันนี้ก็อยู่สระว่ายน้ำที่ ที่อะไร เขาเรียกอะไรมะ ที่ ที่ ที่พักที่โรงแรม ไปพักที่โรงแรมนะคะ พัทยา รูปนี้ สี่สิบห้า ปีที่ผ่านมานะคะ อันนี้หลานสาวนะคะนี่ หลานสาว กี่ปี ไม่ใช่สิเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่ เดี๋ยวนึกก่อนนะ สิบหกปี โอ้ พูดผิด อันนี้สิบหกปีที่ผ่านมา นี่ สิบหกปีที่แล้วนะคะนี่ เพราะว่าน้องคนนี้อายุสิบหกแล้ว สิบหกปี ตอนนี้เขากำลังห้าเดือน เออ สิบหกปีที่แล้ว อันนี้หลานสาวนะคะ ไม่ใช่หลานสาวเหลน <laughs> เหลนไม่ใช่หลานแล้วเหลน กอย่า อันนี้สามปีที่แล้ว ทำสระว่ายน้ำอยู่ข้างบ้านตัวเอง สามปีที่แล้วนะคะ อันนี้ก็สามปีที่แล้วอยู่ สามปีที่แล้ว สามปีที่ผ่านมานะคะ อันนี้ก็ สามปีที่ผ่านมาถ่ายกับหลานสาว อันนี้หลานสาว ลูกของน้องสาวนะคะ อันนี้ แม่เขาเป็นน้องสาว อืม หลานสาวนะคะ อันนี้ก็ถ่ายที่สุรินทร์ อันนี้ถ่ายพัทยา สวนพัทยานะคะนี่ สวนพัทยา สวนใหม่ อันนี้ลูกสาวนะคะ ลูกสาว อันนี้ก็นานแล้วประมาณห้าหกปี อันนี้นานมาก อันนี้ก็นานประมาณห้าปีได้แล้วอันนี้ อันนี้ก็นาน อันนี้ประมาณ หกปีแล้ว อันนี้หกปีแล้ว อันนี้หกปีแล้ว อันนี้ผอมมากตอนนี้นะคะ ผอมมาก อันนี้ประมาณ สามปีที่แล้ว อันนี้ไปเที่ยวพัทยานะคะ อันนี้ไปเที่ยว <coughs> วัดเขาชี จันทร์ นะคะไปเที่ยวอันนี้สองปีกว่า อันนี้ก็ถ้ำพญานาคศรีสะเกษนะคะ อันนี้ก็สองปีกว่า อันนี้ก็สองปีกว่านะคะ อันนี้ก็อยู่เชียงใหม่นะคะ อันนี้อยู่บุรีรัมย์นะคะ อันนี้บุรีรัมย์นะคะ อันนี้อยู่พัทยานะคะ อยู่พัทยา สวนไทยพัทยานะคะ อันนี้ สวนไทยพัทยานะคะ อันนี้ศาลเจ้าแม่กวนอิมนะคะ อันนี้สองปีที่แล้ว ศาลเจ้าแม่กวนอิม กดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ